ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์เจนจะมาพูดนะคะ ถึงนะคะเคล็ดลับดีๆที่อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการว่าเอ๊ะหลากหลายคนเนี่ยอาจารย์เชื่อเลยนะคะว่าเราจะมีบัตรใบหนึ่งที่แสดงตัวตนเราอยู่กับเรานั่นก็คือบัตรประชาชนของเรานั่นเอง ซึ่งหลากหลายคนนะคะก็รู้กันอยู่แล้วว่าถ้าสมมติเราถึงวัยที่จะมีบัตรประชาชนได้ เราก็ต้องไปทำบัตรประชาชนถูกต้องไหมคะ และบัตรประชาชนของเรามันก็จะต้องมีการเปลี่ยนนะคะ ก็คือการไปทำบัตรใหม่นะคะ ในทุกๆห้าปีนะคะ หรือการไปทำบัตรใหม่ในกรณีที่บัตรหาย หลากหลายคนอยากจะรู้เหลือเกินว่าเอ๊ะอาจารย์มันมีวันเฉพาะหรือเปล่า มันมีฤกษ์เฉพาะหรือเปล่าว่าถ้าคนเกิดวันนี้ไปทำบัตรประชาชนอย่างไรถึงจะเป็นการเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าบัตรประชาชนมันแสดงถึงตัวเรา ถ้าเราไปเปลี่ยนบัตรนะคะ ไม่ใช่ว่าเออเดินทะเลอะทะล่าไปเอาวันนี้ฉันว่างฉันไปเปลี่ยนบัตรนะพอไปเปลี่ยนกลับมาปุ๊บอุ้ยทำไมพลังนะเอ่อบัตรประชาชนซึ่งมันแสดงถึงดวงชะตาของเราเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเราติดขัดนะคะ อย่างไรก็ดีอาจารย์มีในเรื่องของฤกษ์นะคะ ที่เราเปลี่ยนบัตรประชาชนแล้วจะตักตวงโชคลาภรวมถึงตักตวงความสำเร็จมาสู่ชีวิตของเรานะคะ ให้กับผู้ที่เกิดทั้งเจ็ดวันนะคะ ขอทำความเข้าใจกันสักนิดนึงใครเกิดวันพุธกลางคืนให้ดูฤกษ์วันพุธใครที่ไม่รู้วันเดือนปีเกิดหรือไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเราจะเกิดวันไหนกันแน่ให้ดูวันพฤหัสนะดังนั้นนะคะใครพร้อมแล้วนะคะกระดาษกับปากกานะคะเรามา สรุปฤกษ์ไปพร้อมๆกันนะคะเพื่อว่านะคะเวลาที่เราไปทำบัตรประชาชนใหม่นะเราไปถ่ายรูปใหม่เราไปได้เขาเรียกว่าพลังตัวเลขนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นเลขบัตรเดิมแต่ก็เป็นใบใหม่มาพกนะคะก็เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราแก่ดวงชะตาของเรานะคะในการตักตวงโชคลาภแล้วก็ความสำเร็จมาเริ่มกันเลยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะหากคุณเกิดวันอาทิตย์นะคะวันดีในการทำบัตรประชาชนนะคะของคุณนะคะก็คือวันศุกร์ดังนั้นใครที่เกิดวันอาทิตย์หากบัตรของคุณนั้นใกล้จะหมดอายุหรือหายนะคะฤกษ์ดีคือให้ไปทำวันศุกร์นะจะประสบความสำเร็จในชีวิตแน่นอนและที่สำคัญจะมีเงินเก็บเยอะๆนะจ๊ะต่อมานะคะมาที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์ค่ะหากคุณนะคะอยากจะไปทำบัตรประชาชนอาจารย์เน้นเลยให้ไปทำในวันพุธเพราะว่าวันพุธนี้จะทำให้ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั้นนะคะจะพูดจาอะไรก็มีเมตตามหานิยมนะคะรวมถึงมีคนรักคนเมตตานะคะและที่สำคัญนะมันจะลดในเรื่องของความ โลเลความอ่อนไหวในดวงชะตาได้นะคะต่อมานะคะมาที่ผู้ที่เกิดในวันอังคารนะคะการทำบัตรประชาชนนะคะของคุณให้คุณนั้นไปทำวันพฤหัสบดี เพราะว่าผู้ที่เกิดวันอังคารเนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ย ในตัวเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อนอยู่แล้วเป็นคนที่กล้าเป็นคนที่แบบมุมานะทำอะไรแบบบางครั้งก็ไร้สติการทำไปการไปทำบัตรประชาชนใบใหม่นะคะในวันพฤหัสบดีเนี่ยมันจะช่วยให้เรามีสติมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตาเรานะคะต่อมาค่ะมาที่ผู้ที่เกิดในวันพุธนะคะคุณต้องไปทำบัตรประชาชนใบใหม่นะในวันจันทร์เป็นวันเริ่มต้นมันก็เหมือนกับชีวิตของคุณนั้นจะได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนั่นเองต่อมานะคะมาที่ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนะคะการทำบัตรประชาชนของคุณเน้นเลยให้ไปทำวันศุกร์นะมันจะช่วยให้เพิ่มความกระตือรือร้นเพิ่มเสน่ห์นะและที่สำคัญนะคะจะเพิ่มในเรื่องของโชคลาภและก็การนะคะที่จะมีเงินไหลมาเทมามากขึ้นให้กับคุณค่ะต่อมานะคะใครที่เกิดวันศุกร์นะคะให้ไปทำบัตรประชาชนของคุณในวันอังคารนะมันจะช่วยให้นะคะ คุณนั้นนะคะได้มีนะคะอิสระเสรีในการใช้ชีวิตและนะคะสร้างแรงบันดาลใจรวมถึงคุณนั้นนะคะจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนั่นเองและสำหรับวันสุดท้ายนะคะนั่นก็คือผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะคะใครเกิดวันเสาร์ให้ไปทำบัตรประชาชนในวันพุธนะคะจะช่วยให้คุณนั้นนะคะเป็นต่อในทุกๆเรื่องนะคะและที่สำคัญคุณจะได้เจอนะคู่มิตรที่ดีไม่มีศัตรูและที่สำคัญนะคะคนรอบตัวก็จะเมตตานะคะเอื้อนะคะอาทรกับคุณเงินทองก็จะเก็บอยู่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะและนี่คือเคล็ดลับนะคะหรือฤกษ์ดีในการทำบัตรประชาชนอาจารย์นำมาฝากทุกๆท่านนะคะเพราะว่าอาจารย์ดูดวงชะตาจากเลขสามตัวท้ายบัตรประชาชนนะคะบางทีเนี่ยเราแค่จำเลขนะคะในบัตรประชาชนอย่างเดียว ไม่พอบางทีเอกสารสำคัญอย่างบัตรประชาชนนะคะที่หลากหลายคนอาจารย์เชื่อเลยทุกคนต้องพกนะมันก็จะช่วยส่งเสริมนะคะ ชีวิตนะคะแล้วก็ดวงชะตาของเรานั่นเองนะคะ